เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือ และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินกับข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ ก็จะให้ได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว
สองร้อยกว่าปี สถานที่แห่งนี้เคยเป็นค่ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการต่อเรือหนึ่งร้อยลำเพื่อจะนำไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมา
เหตุใด พระเจ้าตากสิน ถึงต่อเรือที่นี่ เพื่อกอบกู้เอกราช
นี่คือเหมือนกับเป็นท่าเทียบเรือ ถ้าเห็นจากตรงนี้นี่ครับเป็นกาบเรือตรงด้านนู้นมีบานเลยครับ
ใครที่ตามหาเลขเด็ดเลขดังอยู่นะครับแล้วก็หาไม่ได้สักทีหนึ่งนี่ครับแนะนำลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายนะครับบุญมีมังกรฟ้าคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเลขดังเลขที่เขาอั้นกันนู่นนี่นั่นหนึ่งชุดสองชุดสามชุดจะกี่ใบก็ราคาเดียวหมดเลยฝากด้วยนะฮะสำหรับบุญมีมังกรฟ้าครับพิมพ์แอดก่อนแล้วก็ บี โอ โอ เอ็น เอ็ม อี เท่านั้นเองฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยใน อี พี นี้ครับยังคงอยู่ที่เดิมที่จังหวัดจันทบุรีบรรยากาศด้านหลังผมเป็นไงคุณผู้ชมมีผืนน้ำทะเลมีป่ามีวิวเขาสวยงามมากมายแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับสถานที่แห่งนี้ย้อนกลับไปสองร้อยกว่าปีเคยเป็นค่ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการต่อเรือหนึ่งร้อยลำเพื่อจะนำไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมากับตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินในคลิปที่สองไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด ครับ นับปีตามที่ระบุไว้ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตร พระเจ้ามังรักกษัตริย์พม่าได้ส่งแม่ทัพใหญ่สองคนคือ มังมหานรธาและก็เนเมียวสีหบดี ยกทัพใหญ่เข้ามาสองทางครับ คือทางเหนือแล้วก็ทางใต้ มาปิดล้อมกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในขณะนั้นครับ พระเจ้าตากสินดำรงตำแหน่งพระยาวชิระปราการครับพระเจ้าตากสินตั้งค่ายอยู่ที่วัดพิชัยสงคราม และในวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนยี่ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตรงกับปีจอครับ พระยาตากเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาคงต้องเสียทีแก่พม่า จึงตัดสินใจครับ ร่วมกับพระยาพิชัย พระเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา หลวงราชเสน่หา ขุนอภัยภักดี พร้อมด้วยทหารกล้ายกกำลังออกจากค่ายวัดพิชัย แล้วก็ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่า ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ โดยยกทัพไปที่บ้านพรานนกจังหวัดอยุธยา เพื่อพักทัพอยู่ที่นั่น และระหว่างที่พักทัพอยู่ที่นั่นก็ได้พบกับทัพพม่า พระเจ้าตากจึงจัดไพร่พลเข้าต่อสู้ครับ และมีชัยเหนือทัพพม่า จากนั้นได้ยกทัพไปที่ชายดวงศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เพื่อรอพักพวกที่จะตามมา เมื่อรวบรวมทัพพร้อมแล้วพระเจ้าตากเนี่ยได้เคลื่อนทัพไปที่ปากน้ำโจ้โล ฉะเชิงเทรานั่นเองครับ จากนั้นนำทัพไปที่ชลบุรี ระยอง แล้วก็จันทบุรีครับ แต่เจ้าเมืองจันทบุรีเนี่ยได้เข้ากับเนเมียวสีหบดี พระเจ้าตากจึงล้อมเมืองจันทบุรีไว้ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ครับ พระเจ้าตากทรงมีรับสั่งกับทหารไพร่พลว่า เราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้ เมื่อกองทัพหุงข้าวเสร็จแล้ว ทั้งนายไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือ และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินกับข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ ก็จะให้ได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นถึงเวลาหนึ่งทุ่มครับ เจ้าตากจึงได้สั่งให้ทหารไทยและจีน ลอบเข้าไปอยู่ตามสถานที่ที่ได้วางแผนเอาไว้ ให้คอยฟังสัญญาณเข้าตีเมืองพร้อมกัน แล้วจึงให้โห่ขึ้นเพื่อให้ผู้อื่นรู้ เมื่อเวลาตีสามครับ เจ้าตากก็ขึ้นคอช้างพังคีรีบัญชร ให้ยิงปืนสัญญาณพร้อมกับบอกพวกทหารเข้าตีเมืองพร้อมกัน ส่วนเจ้าตากก็ใส่ช้างเข้าพังประตูเมือง จนทำให้บานประตูเมืองพังลงครับ ทหารเจ้าตากจึงกรูกันเข้าไปในเมืองได้ พวกชาวเมืองต่างพากันละทิ้งหน้าที่หนีไป ส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไปยังเมืองบันไทมาศกัมพูชาครับ เจ้าตากตีเมืองจันทบุรีได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เวลาประมาณตีสามครับ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วสองเดือน หลังจากนั้นครับ เจ้าตากได้เคลื่อนทัพไปยังเมืองตราด พวกราษฎรเกิดความเกรงกลัวต่างพากันมาอ่อนน้อมโดยดี ที่ปากน้ำเมืองตราด มีเรือสำเภาจีนมาทอดทุ่นอยู่หลายลำครับ เจ้าตากได้เรียกในเรือมาพบ แต่พวกจีนในเรือขัดขืนต่อสู้ เจ้าตากจึงนำกองเรือไปล้อมสำเภาจีนเหล่านั้น ได้ทำการต่อสู้กันอยู่ประมาณครึ่งวันครับ เจ้าตากก็ยึดสำเภาจีนไว้ได้หมด ได้ทรัพย์สินสิ่งของมาเป็นจำนวนมาก ตามพงศาวดารธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตรนะครับ ระบุว่าก่อนที่พระเจ้าตากจะยกทัพไปตีพม่า ได้มีการต่อเรือประมาณ หนึ่งร้อย ลำครับ ที่เมืองจันทร์นี่เอง บริเวณวัดเสม็ดงาม ซึ่งมีการขุดค้นพบตอไม้ตะเคียนทองจำนวนมาก และยังได้มีคำบอกเล่าว่ามีคลองที่ขุดเพื่อให้ลำเลียงซุงไม้ตะเคียนมายังอู่ต่อเรือ จึงสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นอู่ต่อเรือของพระเจ้าตากครับ ก่อนหน้าจะมีการขุดค้นพบเรือต่างๆบริเวณนี้ห่างจากปากแม่น้ำจันทบุรีไม่ไกลนักได้มีการค้นพบเรือสำเภาโบราณสมัยพระเจ้าตากซึ่งอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบมาในท้องทะเลอ่าวไทย ผลการสำรวจพบซากเรือสำเภาท้ายตัดสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรือสำเภาจีนแบบฟูเจียนขนาดเล็กมีใบสามเถาใช้หางเสือเรือความกว้าง เจ็ดถึงแปด เมตรความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรครับ เมื่อพระเจ้าตากได้รวบรวมกำลังพลได้ประมาณ ห้าพัน คนและต่อเรือ หนึ่งร้อย ลำ จากนั้นยกทัพเรือเข้าตีธนบุรีและต่อจากนั้นได้ยกทัพเรือไปถึงกรุงศรีอยุธยาเข้าโจมตีที่ค่ายโพสามต้นครับจนสามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากอาณาจักรได้และสามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการยึดครองได้เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง ขึ้น สิบห้า ค่ำจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีกุลเวลาบ่ายโมงเศษครับซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันสามร้อยสิบ เวลาประมาณบ่ายหนึ่งนะครับโดยใช้เวลาเพียง เจ็ด เดือนหลังจากเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยานี่ก็คือวีรกรรมในการกอบกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับแล้วก็เส้นทางในการกอบกู้ชาตินั่นเอง สถานที่ต่อไปที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คืออู่ต่อเรือเสม็ดงามครับปัจจุบันเนี่ยเป็นอาคารแสดงนิทรรศการอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากแห่งนี้นะครับได้มีการปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามครับเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งความรู้ทางประวัติศาสตร์สามารถเดินเล่นเพื่อชมทิวทัศน์แม่น้ำจันทบุรีและก็วิวทิวทัศน์โดยรอบได้นอกจากนี้ครับยังมีอาคารแสดงนิทรรศการให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์อีกมากมายครับยกตัวอย่างเช่นพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประวัติศาสตร์และก็วิวัฒนาการด้านโบราณคดีของจันทบุรีวัตถุโบราณต่างๆที่ขุดค้นพบเช่นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องสังคโลกเรือจำลองเครื่องใช้สมัยโบราณครับแล้วก็รวมไปถึงเรือสำเภาจำลองขนาดใหญ่เป็นการจำลองการต่อเรือสำเภาจีนขนาดเท่าของจริงเลยครับ
นะตอนนี้ผมเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์นะครับอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่บ้านเสม็ดงามแห่งนี้นะฮะคนแถวนี้เขาเชื่อกันว่าครับ ในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยน่าจะเป็นอู่ต่อเรือนะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นเหมือนร่องน้ำเข้ามาครับนำเรือเข้ามาแล้วก็ทำการต่อเรือซ่อมแซมเรือน่าจะมีหลายร่องน้ำด้วยกันแต่ว่าตรงนี้ครับนี่เป็นเรือจำลองนะครับสุวรรณครุฑเรือพระที่นั่งสำเภาทองนั่นเองลักษณะเรือลำนี้นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยต่อขึ้นมาจำนวนหนึ่งร้อยลำด้วยกันแล้วก็ลำหนึ่งเนี่ยบรรจุคนห้าสิบคนเพื่อที่จะออกเดินทางจากที่นี่ครับเพราะว่าตรงนี้คือปากน้ำจันทบูรณ์นั่นเองไหลล่องไปตามจังหวัดต่างๆมากมายจนไปถึงกรุงศรีอยุธยาไปทำการศึกครั้งนั้นได้สำเร็จแล้วก็กอบกู้เอกราชมาได้คุณผู้ชมลองดูสิไม่ใช่ลำเล็กๆนะครับลำใหญ่มากลักษณะเรือเนี่ยคล้ายๆเรือสำเภาของจีนแล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้ที่นี่ที่เสม็ดงามแห่งนี้เป็นอู่ต่อเรือนะเขาเชื่อกันว่าชุมชนสมัยก่อนแถวเนี้ยเสม็ดงามเนี่ยเป็นชุมชนชาวจีนเก่งเรื่องการต่อเรือแล้วก็ชัยภูมิแห่งนี้นะฮะมันง่ายต่อการที่จะล่องเรือนั่นเองนะอย่างที่บอกคือตรงนี้ปากอ่าวจันทบูรณ์แล้วก็ล่องไปที่กรุงศรีเนี่ยง่ายแล้วก็ไกลจากกองทัพข้าศึกพม่าด้วยเถิบมาตรงนี้ครับนี่คือซากเรือที่ถูกขุดค้นพบขึ้นได้มีจำนวนเยอะเหมือนกันน่าจะเป็นเรือขุดจากไม้ตะเคียนไม้ท่อนเดียวเอามาขุดกลางลงไปแล้วก็ด้านหลังน่าจะเป็นช่วงบริเวณปีกไม้ของเรือสำเภาที่เราเห็นกันอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับนี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นไทยผมใช้คำนี้แล้วกันจุดเริ่มต้นของการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมบริเวณใกล้เคียงแห่งนี้กัน อีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้เชื่อกันว่าเป็นอู่ต่อเรือนะครับที่ยังคงสภาพเดิมเอาไว้อยู่วิธีการต่อเรือก็คือจะเป็นเหมือนล่องน้ำเข้ามาแล้วก็จะนำเรือเนี่ยเข้ามาเทียบตรงนี้ครับจะมีการซ่อมแซมบูรณะหรือว่าการต่อเรือขึ้นมาใหม่แต่ละลำเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายที่ด้วยกันในบริเวณนี้เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านทรงต่อเรือทั้งหมดหนึ่งร้อยลำซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วแต่ละลำเนี่ยเมื่อกี้ลำจำลองที่เห็นอยู่เนี่ยโหใหญ่มากนะครับนี่ครับนี่คือเหมือนกับเป็นท่าเทียบเรือในการที่นำเรือมาซ่อมถ้าคุณผู้ชมเห็นจากกล้องนะครับในใต้น้ำเนี่ยน้ำใสมากนะครับสามารถลงไปได้ด้วยนี่เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูนิดนึงนะไปไปไป นี่ครับเราสามารถลงมาดูด้านล่างได้นะครับแต่ห้ามลงไปเล่นในน้ำนะ นะตรงนี้ดูจากพื้นที่แล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนเขาขอเป็นปูน อยู่รอบๆนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแอ่งลงไป แล้วดูจากสายตาเนี่ยครับยังมีพวกเศษไม้เป็นแผ่นๆเลยครับยาวๆวางอยู่ใต้น้ำนะครับสาเหตุที่เขาไม่นำไม้พวกนี้ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม้เนี่ยถ้านำขึ้นมาแล้วเนี่ยจะผุจะกร่อนแต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับแต่ก็มีการชำรุดชำรุดลงไปบ้างนะครับถ้าเห็นจากตรงนี้นี่ครับ เหมือนกับเป็น เป็นกาบเรือ ยาวๆแล้วก็เป็นแผ่นไม้ตรงๆตรงด้านนู้นมีบานเลยครับ ลองคิดภาพเมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะมีร่องน้ำอย่างเงี้ยหลายๆร่องครับนะแล้วก็มีคนแบบชุมชนชาวจีนหรือคนไทยช่วยกันต่อเรือขึ้นมาด้วยใจที่ฮึกเหิมด้วยใจที่จะนำเรือเนี่ยไปกอบกู้เอกราชของเราให้กลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งทำให้เรารู้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับจากจุดเริ่มต้นในการกอบกู้ชาติ อี พี นี้ที่เรามานำเสนอผมว่าคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับได้ข้อคิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำนานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมไปถึงนักรบนะที่ไปร่วมกู้ชาติณวันนั้นครอบครัวพวกนักรบเนี่ยที่ยอมให้สามีตัวเองยอมให้พ่อตัวเองไปทำศึกเพื่อกอบกู้เอกราชความเป็นไทยขึ้นมานี่แหละครับความเป็นไทยนะทุกครั้งที่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในประเทศเราสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะเห็นได้ชัดก็คือ การรวมพลังของคนไทยวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่มากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการฝากไว้นิดนึงครับถ้าผู้นำดีพวกเราจะรอดกันหมดไปก่อนครับสวัสดีครับ